พร้อมหรือยังครับสำหรับคนละครึ่งเฟสสี่พรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์คน พร้อมหรือยังครับสำหรับคนละครึ่งเฟสสี่พรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์คนเก่านะฮะจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้านคน อย่าลืมเข้าไปกดยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับโอ้โหไม่ต้องตื่นแต่เช้าครับ คือเขาให้เริ่มเริ่มวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทำวันไหนก็ได้นะฮะตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับหกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มวิธีการยืนยันง่ายๆมากครับคุณเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับเปิดไปมันจะมีหน้าคนละครึ่งกดหน้าคนละครึ่งเข้าไปครับแล้วมันจะมีสี่เงื่อนไขนะฮะกดยอมรับเงื่อนไขครับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทมันก็จะโอนและไหลเข้ามาอยู่ใน จี Wallet ของคุณนะฮะย้ำว่าใช้ได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเฟสนี้เฟสที่สี่ สามเดือนกุมภามีนาเมษารวมแล้วทั้งสามเดือนคุณได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเห็นไหมฮะมีข้อแม้นิดนึงนะครับสำหรับคนเก่า คนเก่าเนี่ยนะฮะนอกจากคุณจะต้องยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วนะครับ การใช้สิทธิ์ของคุณหนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ไม่เกิน ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีคุณต้องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งฮะคือบอกนะบอกเขาว่าฉันต้องการใช้เงินฉันใช้เงินแล้วนะยืนยันสิทธิ์ว่าคุณได้ซื้อสักนิดสักหน่อยแต่ผมว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยคนก็ใช้กันกระจุย แต่ว่าแค่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะวางแผนการใช้ด้วย ส่วนคนใหม่ คนใหม่หนึ่งล้านสิทธิ์นะฮะเริ่มย้ำอีกทีนะฮะสิบกุมภาพันธ์หลายคำถามถามมา หนูใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้จะเปลี่ยนมาใช้คนละครึ่งเฟสสี่ได้ไหมได้จ้า แล้วคนที่ใช้ช็อปดีมีคืนโครงการนี้จบไปแล้วนะครับมิฉะนั้นแล้วก็ลงทะเบียนคนละครึ่งได้เหมือนกันนะครับ แต่ไปลงทะเบียนวันที่สิบกุมภาพันธ์พร้อมกับคนใหม่นะ คนที่ใช้เฟสหนึ่งคนละครึ่งเฟสหนึ่งคนละครึ่งเฟสสองแต่เฟสสามไม่ได้ใช้ สิทธิ์ของคุณถูกตัดไปแล้วนะครับมิฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องลงคนละครึ่งเฟสสี่ใหม่ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หรือว่าแอปเป่าตังก็ได้นะครับ และกลุ่มใหม่ก็จะได้ใช้เงินสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับได้สิทธิ์เท่าเดิมเหมือนกันกับคนอื่นนะครับ เฟสนี้เฟสสี่กุมภามีนาเมษา หนึ่งพันสองร้อย บาทวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แต่คนกลุ่มใหม่ที่จะลงวันที่สิบกุมภาพันธ์ตื่นเช้าหน่อยนะจ๊ะเป็นหมีแพนด้าจ้าเริ่มลงไปแย่งกันนะตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่เช้านะที่สำคัญจะมีปัญหาดราม่าแน่นอนนะฮะ โอ ที พี เมื่อไหร่ฉันจะมา โอ ที พี ก็ต้องรอให้ทางกรุงไทยเขาบอกว่าเขายืนยันว่าระบบมันรองรับได้นะครับอ่ะหมีแพนด้าเตรียมตัวสิบกุมภาใช้เงินสิบเจ็ดกุมภาครับ สำหรับร้านค้านะครับที่อยากจะร่วมโครงการคนละครึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์ คนละครึ่งเปิดให้คุณไปสมัครเป็นร้านค้าได้แล้วนะครับคุณสามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ จบนะคำถามที่ถามมาทั้งหมดเคลียร์ครบจบทุกประเด็นนะครับ